ศาลา13อพาร์ตเมนต์ห้อง 414 เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นกับอาร์ม ในช่วงปีพุทธศักราช 2557 ช่วงเวลานั้นอาร์ม ได้งานทำอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสาขากระจายอยู่ในทั่วหลายจังหวัดในประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นบริษัทการค้ายักษ์ใหญ่ต้นๆระดับประเทศ ช่วงเวลานั้นอาร์ม ทำงานอยู่ในสาขาหนึ่ง ซึ่งเป็นสาขาต่างจังหวัด โดยเดิมทีอาร์มทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการแผนก แต่เมื่อผู้จัดการสาขาหนึ่งกำลังจะย้ายไปประจำจังหวัดในบ้านเกิดของเขาเอง ทำให้ตำแหน่งผู้จัดการในสาขานั้นว่างลง ด้วยความที่เดิมทีอาร์มก็ทำประโยชน์ สร้างผลงานให้กับบริษัทมาตลอด ทางผู้บริหารในสายงานของอาร์ม จึงแจ้งมาว่าบริษัท กำลังมีการสอบเลื่อนตำแหน่ง แน่นอนว่าหลังสอบอาร์ม ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการเต็มตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมของปี 2557 แต่การเลื่อนตำแหน่งของอาร์มครั้งนี้เอง ที่นำมาสู่การต้องย้ายสาขา ที่ปฏิบัติงานกระทันหัน ภายใน3 วัน ตัวอาร์มเองแทบไม่มีเวลา ได้จัดเตรียมอะไร จึงทำได้แค่เก็บเอาเสื้อผ้า และของใช้ที่จำเป็น ติดตัวเดินทางไป หาสิ่งต่างๆเอาข้างหน้า แถมจังหวัดที่ได้ไปทำงานครั้งนี้ ก็ดันเป็นจังหวัดที่อาร์ม ไม่เคยจะไปมาก่อนเลยทั้งชีวิต มันทำให้เขาไม่รู้จักใครในจังหวัดนั้นเลย แต่อาร์มก็คิดในแง่ดีว่า ก็คงเหมือนการเดินทาง ไปเที่ยวในจังหวัดที่เราไม่เคยไปมาก่อนนั่นแหละ โดยปกติอาร์มไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้ว จึงยังไม่มีความกังวลใดๆมากนัก จนนึกถึงขั้นตอนการหาห้องพักนี่แหละ ที่น่ากังวล อาร์มจึงตัดสินใจโทรหาผู้จัดการคนเก่า ที่กำลังจะย้ายออกไปในสาขาบ้านเกิด เพราะคิดว่าเขาคงพอจะหาห้องพักที่ดีๆ ให้ได้แน่นอน เพราะยังไงผู้จัดการคนเก่า ก็เคยประจำที่สาขาในจังหวัดนี้มาถึง2 ปี พอคิดได้แบบนั้น อาร์มก็โทรหารุ่นพี่ของเขาในทันที ตอนที่รุ่นพี่รับสาย ก็ถามกับอาร์มเหมือนรู้ว่าอาร์มจะต้องตามหาห้องพักอยู่พอดีพอดี อาร์มจึงบอกความประสงค์ของตนเองไปว่า อยากจะหาห้องพักที่อยู่ใกล้ตลาดใกล้แหล่งชุมชน โชคดีของอาร์มที่รุ่นพี่ปลายสายรีบบอกทันทีว่า อาร์มไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ให้เข้าไปยังอพาร์ตเมนต์ที่รุ่นพี่พักอยู่เลย เดี๋ยวเขาจะติดต่อเจ้าของห้อง ให้หาห้องไว้ให้ รุ่นพี่ยังพูดสำทับมาอีกว่า อาร์มต้องชอบแน่ๆที่นี่ติดตลาด ติดชุมชน มีเซเว่นสะดวกสบาย อาร์มก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่ของตนอย่างยกใหญ่ สถานการณ์ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่าอาร์มยังไม่ทันได้เห็นห้องที่ตัวเองจะพักระหว่างทำงานมาก่อนเลย แต่รุ่นพี่ได้เข้าไปพูดคุยเรื่องการเช่าห้องไว้เสร็จสรรพแล้ว วันต่อมาอาร์ม ก็เดินทางเข้ามายังจังหวัดแห่งนี้ โดยมีน้องสาวขับรถมาส่ง โดยจุดที่อพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ จะอยู่ในซอย แต่เพียงเลี้ยวรถเข้าไป ก็จะเห็นว่าอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ปากซอยทางด้านซ้ายมือ แม้ว่าระหว่างทางที่จะเข้าไปยังอพาร์ตเมนต์มีครบทั้งตลาดโรงพยาบาลร้านค้ารวมถึงแหล่งชุมชน แต่เส้นหลังอพาร์ตเมนต์ที่น้องสาวของอาร์มขับเข้าไปกับรถ มันทำให้อาร์มเริ่มสังเกตเห็นว่า มันเป็นพื้นที่ติดภูเขา แถมยังมีสุสานจีนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ด้วยเดินทางมาถึงในช่วงเวลาบ่ายสอง ซึ่งอากาศกำลังร้อนอบอ้าว อาร์มจึงโทรชวนรุ่นพี่ของตนไปดื่มเบียร์เย็นตอบแทน รุ่นพี่ของอาร์มเอง พอมาเจอหน้ากันก็พูดคุย แนะนำเรื่องอพาร์ตเมนต์อย่างดี แนะนำเสมือนเป็นเซลล์ของอพาร์ตเมนต์เอง จนอาร์มเริ่มระแวงแม่งๆว่า พี่แกจะดูแลดีไปหรือเปล่านะ แต่ด้วยระยะเวลางานที่จวนตัวเข้ามา สุดท้ายอาร์มก็คิดว่า เดี๋ยวจะต้องขนสัมภาระเข้าไปบนอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก่อน อาร์มจึงขอตัวจากรุ่นพี่ และกลับเข้าไปทำสัญญาเช่า กับเจ้าของที่พัก ซึ่งระหว่างทำสัญญา อาร์มก็ได้พูดคุยกับเจ้าของนิดๆหน่อยๆเจ้าของแกพูดทำนองว่าที่นี่น่าอยู่เป็นกันเอง และแกบอกกับอาร์มว่า ได้เตรียมทำความสะอาดห้องไว้ให้อาร์มแล้ว เป็นห้องพักชั้น4อาร์มโอเคหรือเปล่าแกถาม อาร์มก็ยิ่งดีใจ เพราะชอบห้องที่วิวสูงๆอาร์มรีบถามว่าห้องของตัวเองนั้น มองเห็นวิวทะเลในตัวจังหวัดนี้หรือเปล่า เจ้าของก็ตอบว่าได้ตามใจต้องการเลย เปิดประตูหลังห้องไป ก็เจอวิวทะเลแล้ว แกยังบอกอีกว่า ยิ่งตอนกลางคืนจะยิ่งสวย ตอนนั้นด้วยใกล้เวลาที่น้องสาวของอาร์ม จะต้องขับรถกลับบ้าน อาร์มจึงรีบขอกุญแจจากเจ้าของ และเดินขึ้นไปดูที่ห้อง เจ้าของก็อาสาพาอาร์มกับน้องสาวขึ้นไป แม้ที่นี่จะมีแค่4ชั้น แต่ก็มีลิฟต์อยู่1ตัว ให้คนภายในหอได้ใช้งาน แต่พออาร์มเดินขึ้นไปใกล้ลิฟต์เรื่อยๆเขาจึงได้เห็นชัดว่าลิฟต์มันแคบมากๆแต่กลับสูงชะลูดแบบแปลกๆพอกดลิฟต์ก็สัมผัสได้ถึงความเก่า แต่ลิฟต์มันก็ยังทำงานได้ตามปกติ แค่แสงในลิฟต์จะออกเหลืองๆสลัวๆแบบในหนังผีก็เท่านั้น พอลิฟต์เปิดออกไปยังชั้น4ลมทะเลก็ลอยเข้ามากระแทกหน้าทุกคนที่อยู่ในลิฟต์อย่างแรง อากาศโดยรวมถ่ายเทดี เจ้าของหอเดินนำทางไปถึงห้องหมายเลข414เปิดเข้าไปก็มีกลิ่นหอมฉุนๆลอยเข้ามาเตะที่จมูก คล้ายเพิ่งจะทำความสะอาดเสร็จใหม่ๆ อาร์มเดินเข้าไปในห้องเป็นคนแรก ตามด้วยเจ้าของหอและน้องสาว เข้าภายในห้องทางด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำถัดเข้ามาจะมีเตียงนอน6ฟุต มีผ้าคลุมเตียงสีขาวพื้นใหญ่วางเอาไว้เรียบร้อย ต้องบอกก่อนว่าบุคลิกของอาร์มเองปกติแล้ว เป็นคนชอบแขวนพระเครื่องหลายองค์อยู่แล้ว รวมถึงตัวเขาเอง ก็บูชาท้าวเวสสุวรรณร่วมด้วย ทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้องได้ อาร์มก็มีความรู้สึกปวดจี๊ดขึ้นมาที่ศีรษะทันที แต่มันกลับเป็นอาการที่ปวดมากกว่าปกติ คล้ายมีใครเอาตะปูมาตอกเข้าที่หัว แต่อาร์มก็ยังคงเก็บอาการ และเดินดูภายในห้อง พอเดินมาถึงประตูหลังห้อง เปิดออกไปก็เห็นว่าวิวทะเลสวยมากจริงๆสมกับที่เจ้าของหอคุยไว้ แน่นอนว่าอาร์มตัดสินใจตกลงเช่าห้องนี้ทันที พอรู้สึกว่าถูกใจวิวของห้องเอามากๆแต่ไอ้จังหวะเดินหันหน้ากลับเข้ามา จ้องไปยังผ้าคลุมเตียงสีขาว จู่ๆภาพที่อาร์มเห็นมันคือผ้ามันเปลี่ยนสี สีที่ตาของอาร์มเห็น คือจากผ้าขาว มันกลายเป็นผ้าที่มีรอยช้ำเลือด มีคราบออกสีน้ำตาลเข้มๆจนเข้มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นสีเลือด จากนั้นยังไม่พอ อาร์มยังเห็นว่ามีน้ำเลือดหยดติ่งๆจากเตียงลงบนพื้นห้อง ตอนนั้นเจ้าของหอกับน้องสาว ยังพูดคุยสัพเพเหระกันอยู่สองคน โดยไม่รู้เลยว่าอาร์ม กำลังมองเห็นภาพอะไร แต่เพียงแค่กระพริบตาเดียว มันก็กลับกลายมาเป็นสีขาวสะอาดตาดังเดิม คล้ายกับมาบางอย่างมาทำให้อาร์มเห็น เป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้น สภาพในห้องกลับมาเป็นปกติดังเดิม สุดท้ายอาร์มตัดสินใจไม่บอกเรื่องที่เห็นให้ใครรู้ แต่ทันทีที่อาร์มเดินออกจากห้อง อาร์มก็ถามเจ้าของหอทันทีว่า ขอเปลี่ยนได้ไหมครับ ขอเป็นห้องชั้นล่างๆหน่อย ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองก็ได้ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เจ้าของหอกลับบอกว่า ห้องชั้นสองและชั้นหนึ่ง จะมีคนออกอีกทีก็เดือนหน้า หมายความว่าถ้าอยากอยู่ห้องชั้นล่าง ยังไงยังไงแล้ว อาร์มก็ต้องทนอยู่ห้องชั้นสี่นี้ไปก่อน อาร์มนึกปลอบใจตัวเองว่า ห้องนี้วิวสวยๆ และพยายามสะกดจิตตัวเองไว้ว่าที่เห็นก็แค่ตาฝาด แต่ในใจอาร์มรู้ดีกว่าใครว่า นั่นไม่ใช่อาการตาฝาดแน่ๆ แต่ด้วยสถานการณ์การทำงาน ที่กระชั้นชิดเข้ามาแล้ว และเวลาในการหาหอพักที่อื่นก็น้อยนิด อาร์มจึงจำใจที่จะต้องอยู่อาศัยในห้องนี้ ที่ตัวเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า มันเคยมีประวัติผ่านอะไรมาบ้าง คืนแรกที่อาร์มต้องนอนคนเดียว เขาพยายามเปิดเพลงเปิดข่าวฟังเพื่อให้ลืมภาพบรรยากาศอันน่ากลัวน่ากลัว แบบที่เห็นเมื่อตอนกลางวัน ผ่านไปทุกอย่างเป็นอย่างปกติ จนกระทั่งอาร์มเข้าห้องน้ำ ในห้องน้ำจะมีถังขยะใบเล็กอยู่ใบหนึ่ง ที่เจ้าของหอมีไว้ให้ ในขณะที่นั่งทำธุระอยู่เพลินๆถังขยะใบเล็กในห้องน้ำนั้น มันสั่นเหมือนถูกเขย่า อาร์มตกใจทำได้แค่จ้องไปที่ถังขยะ และงงงวยกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันสั่นอยู่เกือบนาทีก็หยุดไป อาร์มเริ่มจิตใจไม่สู้ดีอีกครั้ง จึงรีบออกมาจากห้องน้ำและแต่งตัว ด้วยความที่เมื่อกลางวันเพิ่งจะดื่มเบียร์มากับรุ่นพี่ บวกกับความเพลียจากการนั่งรถข้ามจังหวัด และพรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มทำงานวันแรก ช่วงเวลาเพียง 5 ทุ่มครึ่ง อาร์มจึงเข้านอนในทันที กระทั่งกลางดึก อาร์มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ขยี้ตาด้วยความงัวเงีย อยู่ๆภาพที่เขาเห็นบนหลังตู้เสื้อผ้า ก็ทำเอาขวัญผวา อาร์มที่เพิ่งตื่นมองไปเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งห้อยขาลงมาจากตู้เสื้อผ้า อาร์มตกใจจนตัวแข็ง ไม่แม้แต่กล้าจะขยับตัว เพราะเขากลัวว่าสิ่งที่อยู่บนหลังตู้ จะรู้ว่าเขาเห็น สุดท้ายอาร์มเลือกที่จะรวบรวมสติ แล้วท่องชินบัญชรในใจ ไม่นานภาพผู้หญิงบนหลังตู้ ก็หายไป อาร์มเอื้อมมือไปคว้าอาสร้อยผ้า ที่ถอดวางไว้บนโต๊ะหัวเตียง มาถือไว้กับตัวในทันที อาร์มไม่แน่ใจว่าเขาหลับไปอีกครั้งตอนกี่โมง แต่เขาก็มาตื่นเอาช่วง7 โมงเช้า และต้องรีบแต่งตัวออกไปทำงานในทันที ไม่ได้มีเวลาให้นึกทบทวนว่า สิ่งที่เจอเมื่อคืนที่ผ่านมามันคืออะไรกันแน่ อาร์มลงมาเรียกมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอย ออกไปทำงานวันแรกที่สาขาใหม่ ตำแหน่งใหม่ วันนั้นเขาทำงานด้วยความง่วงและเพลีย โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานอนน้อย พอแบกร่างกลับมาถึงห้องได้ อาร์มลืมเรื่องผีไปเลย เขาเหนื่อยและง่วงมาก สุดท้ายจึงเผลอหลับไปในช่วงเย็น 5:30 เขารู้สึกตัวว่าตัวเองหลับไปยาวนานมากๆกระทั่งจู่ๆอาร์มก็รู้สึกขามีบางอย่าง ทิ้งน้ำหนักลงมาทับร่างของอาร์มเอาไว้ อาร์มที่พยายามลืมตาขึ้นมามอง เขาพบว่าตัวเองลืมตาไม่ขึ้น คล้ายกับว่ารู้สึกหนักหนังตาขึ้นมามากๆจนอาร์มพยายามฝืนแรงนั้น และพอที่จะลืมตาได้บ้าง แต่ตอนนั้นแม้อาร์มจะลืมตาได้ แต่เขากลับรู้สึกขยับแขนขยับขาไม่ได้เลย ทั้งที่มองเห็นอยู่ว่า แขนของตัวเองกอดหมอนข้างอยู่ แต่ในใจพยายามสะบัดลุกขึ้นนั่ง แต่กลับควบคุมร่างกายให้ทำดังใจคิดไม่ได้ อาร์มพยายามที่จะขยับตัวอยู่นานจนเขาทนไม่ไหว จึงเริ่มสวดมนต์ชินบัญชรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สวดไปเท่าไรก็ไม่รู้สักที ด้วยความที่เดิมทีฝั่งของพ่ออาร์มเป็นมุสลิม คราวนี้อาร์มจึงนึกที่จะสวดดุอาตามศาสนาอิสลามแทน อาร์มทำเช่นนั้นอยู่เพียง 3-4 นาที จู่ๆเขาก็เห็นภาพกลุ่มควันสีดำลอยทะลุออกมาจากร่างของตัวเอง อาร์มเริ่มขยับตัวและได้สติ ตอนนั้นเขาไม่แน่ใจว่าเป็นเวลากี่ทุ่ม แต่เขาเลือกที่โทรศัพท์ไปหารุ่นพี่ ที่เป็นคนแนะนำอพาร์ตเมนต์นี้ทันที จากการโทรไปพูดคุยเล่าเรื่องราว และสอบถามกับรุ่นพี่คร่าวๆรุ่นพี่ก็บอกว่า ตั้งแต่อยู่อพาร์ตเมนต์นี้มา ตัวเขาเองก็หลับสบายดี ไม่เคยเจออะไรเรื่องแปลกๆด้วยความที่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งคู่ อามคิดว่ารุ่นพี่ คงไม่ค่อยเชื่อที่ตนเล่า จึงไม่รู้ที่หันหน้าไปปรึกษาใคร จะเอาเวลาไปหาห้องใหม่เวลานั้นเลย มันก็ทำไม่ได้ เขาจึงจำใจที่จะต้องพักอยู่ห้องนี้ต่อ หลังอามโทรหารุ่นพี่ ก็เป็นเวลาราวๆ 3 ทุ่มครึ่ง เขาออกมาหาอะไรกินที่ตลาด ไม่ไกลอพาร์ตเมนต์มากนัก พอจับจ่ายใช้สอย ซื้อของกินเสร็จแล้ว ก็กลับเข้ามาที่ห้อง คืนนั้นอามเข้านอนดึกกว่าคืนแรก อาจเพราะได้หลับไปบ้างแล้วในตอนกลางวัน แต่เพียงแค่ปิดไฟหลับตาล้มตัวลงนอนไม่ถึง5 นาที อามก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่ง เดินเข้ามาใกล้ๆกับประตูของห้องอาม พออาร์มนึกเอะใจปุ๊บสิ่งนั้นคล้ายจะรู้ตัวในทันที มันแสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้ง ทำให้อาร์มรู้สึกแน่นหน้าอก ขยับแขนขยับขาไม่ได้ที่แย่กว่าช่วงเย็นก็คือ ครั้งนี้อาร์มเริ่มหายใจไม่ออกร่วมด้วย บรรยากาศในห้องในตอนนั้นมันร้อนอบอ้าวอย่างมาก อาร์มพยายามดิ้นรนอยู่สักพัก ก็หลุดออกจากภวังค์ ร่างกายของเขาโทรมไปด้วยเหงื่อท่วมตัว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นานเขาเพิ่งจะอาบน้ำไป อาร์มฝืนใจนอนให้หลับไม่ไหวอีกต่อไป เขาลุกไปเปิดไฟ ก่อนตัดสินใจเดินลงมาเซเว่น และซื้อเบียร์กลับขึ้นไปดื่มบนอพาร์ตเมนต์3กระป๋อง เพราะคิดว่าถ้าคืนนี้มาเมาไปสัก จะได้หลับสบายสบาย กลับถึงห้องอาร์ม เปิดประตูหลังห้อง นั่งมองวิวและดื่มเบียร์ เขาฟังเพลงอย่างสบายใจ จนไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือเปล่า ที่ทำให้เขาลืมสิ่งที่เพิ่งเจอในวันนี้ไปได้ เวลาผ่านไปดึกตี 2 กว่า อาร์มจึงตัดสินใจเข้านอนอีกครั้ง และแอลกอฮอล์ ก็เป็นพระเอกช่วยอาร์มผ่านคืนอันน่าสะพรึงนี้ไปได้ แต่มันเริ่มส่งผลกระทบกับงาน เพราะเช้าของวันถัดมา อาร์มไปทำงานสาย ทั้งที่ยังอยู่ในช่วงที่ย้ายมาประจำสาขาใหม่ เขาจึงโดนผู้บริหารตำหนิ อาร์มคิดว่ายังไงสุดสัปดาห์นี้ ก็จะต้องหาห้องใหม่ให้ได้ ประกอบกับช่วงวันหยุดประจำสัปดาห์ อาร์มจึงมีเวลาไปเดินหาห้องพักใหม่ๆตามตอกซอกซอยที่ไม่ไกลกันมากนัก มีหอพักมากมาย แม้วิวจะสวยสู้ห้องอาร์มที่อยู่ตอนนี้ไม่ได้ แต่ถ้าแถมผีมาด้วยแบบนี้ ยังไงก็ต้องย้ายออก อาร์มคิด และก่อนที่จะย้ายออก ด้วยความอยากรู้ที่มาที่ไปของอพาร์ตเมนต์ห้องตัวเอง อาร์มจึงทำทีซื้อข้าวซื้อน้ำ ติดสินบนป้าแม่บ้าน และถามเรื่องห้อง414ที่เขาพัก ทีแรกป้าก็อิดออดไม่ยอมเรา อาร์มจึงยื่นเงินเป็นสินน้ำใจให้แกอีก300แกจึงยอมเล่า ป้าแม่บ้านกำชับบอกว่า อย่าไปบอกต่อกับใคร เพราะแกก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ออกไปให้ใครฟัง แกบอกว่าฟูกที่นอนอพาร์ตเมนต์ที่นี่ ซื้อต่อมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดที่ปิดตัวลงราว 4-5 ปีก่อน ป้าแม่บ้านบอกว่าไม่รู้มันเกี่ยวกันไหม แต่เท่าที่ทำความสะอาดมา ฟูกของห้อง 414 มีรอยคล้ายเปื้อนเลือดมากที่สุด ทำความสะอาดอย่างไร รอยต่างๆก็ไม่หมดไปเสียที และใครที่ได้ย้ายมาอยู่ห้องนี้ พักอยู่ไม่เคยเกินครึ่งเดือน ก็ย้ายออกไปตามๆกัน หลายแล้วหลายเล่า ป้าแม่บ้านทิ้งท้ายว่า เจ้าของฟูกที่นอนเก่า เธอคงจะห่วงมาก อามถามกลับในทันทีว่า แล้วป้ารู้ได้ยังไงว่า เจ้าของฟูกเก่าเป็นผู้หญิง ป้าตอบกลับว่า ป้าก็ไม่รู้หรอกพ่อหนุ่มแต่ตอนขึ้นไปทำความสะอาดห้อง 414 มีครั้งหนึ่งที่ตอนกำลังขัดฟูก กระจกบนตู้ ก็สะท้อนเงาดำคล้ายร่างผู้หญิง ยืนอยู่ใกล้ๆป้า ก่อนอาร์มจะย้ายเข้ามา ป้าแม่บ้านยังบอกอีกว่า ตรงบันไดหนีไฟของชั้นสี่ แกก็เห็นคล้ายเงาดำของร่างผู้หญิงคนเดิม มาปรากฏวนเวียนให้แกเจอ เหมือนมายืนมองดูแกเฉยๆสุดสัปดาห์นั้นอาร์ม ก็เข้าทำเรื่องย้ายของออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที น่าแปลกใจที่เจ้าของหอ ดูไม่ถามอะไรเลย ขายเป็นปกติทั้งที่อาร์ม ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่เพียงไม่นาน แต่อาร์มก็ไม่สนใจอีกต่อไป เรื่องราวครั้งนี้ เป็นอีกบทเรียนให้กับเขาว่า จะไปเช่าที่อยู่อาศัยที่ไหน อย่างน้อยก็ควรได้เห็นห้องซะก่อน ไม่ก็ควรสืบหาประวัติของที่นั่น มาเบื้องต้นนั่นเองครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้